สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทอดซี่โครงแหนมของเราที่เราทำวันนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะออกมารสชาติแบบไหนนะคะ แต่คิดว่าน่าจะอร่อย <laughs> อย่าไปดู แม่ตอนนี้แม่ทำนี่ด้วยลาบเป็ดค่ะ เมื่อวานนี้แกครัวกันไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย นี่กำลังคั้นเลยค่ะ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวนี้แต่ก็จะทอดกินวันนี้นะคะ ปาจีไปโรงเรียนแล้วเหรอ มาสวัสดีค่ะ
ยังไม่ถึงสามสิบ
โอ้
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดคั้นมะนาวก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ทำกิน
ทำกินเอง
อืม
โอ้ อันนี้เป็ด เราเลี้ยง เป็ดที่ไหนคะ นา
ที่นา
ยายอ้อย นาเรา นี่ ว้าว โอ้ยต้มเป็ด หอมหอม อืม ใส่มะกอกด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
หนูจะดอกใส่อะไรบ้างใส่มะขามเปียก
<laughs> หอม
หอมไหม
ถ่าน ถ่านโอเคไหมคะ รอบนี้
ไม่ได้ใส่
ถ่านร้อนมาก
ไป
เดี๋ยวจะพาไปดูถ่านค่ะ ถ่านที่ซื้อมา รุ่นพี่เขาทำขายนะคะ
โรงงาน
เป็น เออเขาเรียกว่าอะไร เป็นปล่องใหญ่ๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูเด้อ เป็นโรงงานใหญ่เลย แล้วถ่านกล้ามาก มาดูถ่าน มาดูถ่าน โอ้ยดูไฟดิ โอ้อย่าอย่าอย่าพาไปดู อย่าพาไปดู ว่าวิธีการทำยังไงนะคะ โอเค ไป วันนี้ วันนี้ผักผักผัก ผัก
ผักกินกับลาบเป็ด
ผักกินกับลาบเป็ด อันนี้ผักเก็บ
ไอ้ปลูก
ผักมาเยอะเอา
สดๆเลย
เองปลูกเองมาจากสวนไม่มีสารพิษเลย
ไม่มีสารพิษเลย อุ้ยนี่มีอันนี้ด้วย
มีใบบัวบกด้วย
ใบบัวบก
อันนี้อันนี้เขาเรียกผักกาดอันนั้นผักกาดน้อย
โอ้โห ผักกาดน้อย
กาดพื้นบ้านเราอันนี้กินกับลาบแล้วใบสะระแหน่
หอม สาระแหน่หอมมาก
อืม คนสวยยิ้มใส่ <laughs> คนไม่สวยหลบหลบกล้อง ขาดไม่ได้ครับลาบเป็ดต้องมีหอมแดง
หอมแดงนี้ตัวสำคัญเลย ตัวทำให้หอมใช่ไหมคะ หนูว่าลาบทุกอันเนาะ ต้องใส่นะคะ
แต่บางคนเขาก็ไม่ใส่ได้ลาบซุปลาบเนื้อลาบอะไร
มันจะอร่อยไหมคะพี่อ้อย อ๋อ
ถ้าบาง
ลาบเนื้อมันไม่ใส่ก็ได้
ลาบเนื้อน่ะถ้าบางคนเขาก็ไม่ใส่นะ
แล้วยายอ้อยอะคะ
ลาบถ้าลาบก้อยน่ะเขาไม่ใส่บาง แต่ยายน่ะใส่
ใส่ เพิ่มความหอม
ถ้าเป็นลาบสุกนะ ถ้าเป็นก้อยก็ใส่เยอะ
แต่ยายดอกไม่ใส่เนอะใช่ไหมคะ
อืมบางคนเขาว่ามันคาว แต่เรานะชอบ
ไปโรงเรียนแล้วเหรอหอม อ๋อคุณครูสั่งลาบใช่
วันนี้แม่ ผมจะมาทำผมบอก
ค่ะ วันนี้ค่ะเมื่อวานนี้แกไปซื้อของ
เมื่อวานนี้อัน อันเขาว่าจะรีบไปทำเล็บกลัวแม่ยายจะมาก่อน
เห็นหอมเล่าให้ฟังอยู่ค่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหรือ
นี่ค่ะก็คือตัวแหนมที่เราทำวันนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทอด
สมาชิกเบอร์หนึ่งทั้งร้อยเจ็ดเลือกยกทีม
กินกันดีกว่า เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แต่ว่า หอมมาก มันเป็นแบบ หอมแบบเปรี้ยวๆ
นายสุภชัยทางสมบูรณ์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คือเราทำเองอะ เราก็เลยว่าหอม ถ้าคนอื่นทำว่า
จบปริญญาตรีวิทยาลัยครูสกลนคร
ไม่หอม เราทำเองเลยหอมมาก
ทางสังคมครูโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครผอโรงเรียนโพชัยทองตำบลหนองกวางอำเภอบ้านม่วงผอโรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสผอโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
เอาแล้วนะ
พร้อมด้วยคณะบริหารนายสมพงษ์เพาะโสหรือกลิ่นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านม่วงเป็นรองนายกนายชัยวัฒน์คงเดชหรือจ้างอดีตรองนายกเทศบาลตำบลบ้านม่วง
มาดูมาดู น่ากินไหม น่ากินไหมคะ
นายวิโรจน์มิ่งขอ
น่ากินมาก
อดีตผอโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงเป็นผู้
นี่ ผลงานค่ะ โอ้โห ไหม้เลย จะไหม้แล้ว
ปิดไฟสิ
ปิดแล้วค่ะ ปิดแล้วเหรอ หนอนไม่ไม่ น่ากินมาก ดูสี
หอมไปกระ
น้ำมันนี่ก็คือทิ้งเลยนะคะ แง่ งามหลาย เป็นตาแซ่บ
เสด็จน้ำมันก่อน
ให้มันเสด็จน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราไปกินกันเถอะ
เอาลงแล้วบอก เอา โทรศัพท์นะแม่บอก มดแป๊กบอก เอาตาย
น่ากินจัง โอ้ยรู้แล้วเมื่อกี้จะเอาเข้าไปอะไร แดน เสร็จแล้วค่ะ finish วันนี้ค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเถอะ
เตรียมจะลาบ
ยายอ้อยทำอะไรคะ
โอ้ลาบเป็ดค่ะ
อันนี้ใส่เครื่องแล้วเหรอคะเนี่ย
ใส่เครื่องแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่พริกข้าวคั่วก่อนหอม
ยังไม่ปรุง
ยังไม่ปรุงอ่ะ
ใช่
อ่ะโห
เชฟโรเลต
<laughs> เชฟโรเลต <laughs> นี่นี่นี่ดูผักค่ะ อันนี้เก็บมาเองเหรอคะ ลุงลึก
เก็บมาเอง
โอ้โห
ปลอดสารปลอดสารพิษทั้งหมดนี่
ปลอดสารทุกอย่างเลยวันนี้
อ่าปลูกกินเอง อันนี้มะระขี้นก
มาละขี้นก
อ่า
อันนี้
อ่า
คนที่นี่เขาชอบมากค่ะ เพราะว่ามันแซ่บ
อ่า อ่าแล้วก็แก้โรคได้ด้วยเบาหวานได้ด้วย
แก้โรคด้วย
เจมอ
ไข่เต็มหม้อเลย ว้าย ไข่ต้ม
ไข่เป็ดเต็มหม้อเลย
ไข่เป็ด
ก็หั่นหอมแดงก็ให้เธอนึงแล้วล่ะ จะคือหายบุล่ะ หายเนี่ยให้ทั้งให้ทั้งเอ็ด
แค่ตาลงหอมแดง
ยายม่อน มา ยายม่อนมาแวะกิน คือมันแต่งตัวมาเรียบร้อยนะจังเลย
ใช้ขาย
เป็ด
ครับ
ฮะ เอาโทรมาแล้วว่ายันยายเอ็ดเผ็ดเด้อ
แม่ตับไต คือหน้าถ้ำผมวันหรือฝนตกใส่ที่เดียวเลย เอา มันมันซะอันที่ดำๆนี่อ้อเลยเก่งมากมันบาด
โรยด้วยใบมิ้นท์สะระแหน่ สาลาเป็ดอร่อยมาก
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ ยอด
ใครไม่ได้ชิมลาบเป็ดหม้อนี้จะเสียใจมาก
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
โอ้ตายเอาตักตัก
ตายได้เดือนเท่าไหร่
เอาตักตักอยาก
เนี่ย ชิมไข่เป็ดค่ะล้อเล่น <laughs> อันนี้มันไอ้นี่ค่ะมะกอก
ตักแล้ว ตักแล้วนะตักแล้ว จะต้ม
ว้าว หอมอันนี้มากเลยอ่ะ หอมมะกอก
เป็นยังไงจ๊ะ
หอมมะกอกมากค่ะ
เหรอ
แซ่บ เอาไข่ได้ไหมคะ
คนแก่ไม่ค่อยอยากกินไข่ วิตามินมันเยอะ
อ่า
หอมแห้ง ลูกก่อน
อืม อร่อย
อุ้ยลืมเอาหอมมาใส่ใส่ลาบจนเมิด
หอมใส่อันนี้เหรอคะ
ใส่ลาบไปหมดแล้ว ยายของน่ะ
กินแล้วกินยาให้แสนดีเลยยามันซักเข้าไป
อ้าว ว่า อันน่ะ
ไอ้เนี่ยเคมี
เพราะเราก็บ่ได้กินยายาแซมเขาก็บอกกินข้าวซอยธรรมชาติแต่แซมแต่มากินเองยางดูล่ะกะคะ
เมื่อวานนี้ยังไปหน้าเมื่อวานนี้เช้าขาย
ถ้ายางดูก็คมที่ดินมื้อนั้นน่ะตั้งวาน
เอา
มันสิว่าอย่างอ้าวนึกว่าตะนัดมากินลาบเป็ดแต่
ผู้หนึ่งกระโทนกระควักกระบบุ้ง
มันเก่งอย่างนี้นะโทษเอาคู่มือขนาดนึงเลขนะมื้อละร้อยแปดจบนะโทษโลกกัน
บ้านเพิ่นน่ะ สิเว้าฟัง
เออ
ไปขอน้ำที่เทียน
อันนี้กี่ตัวเนาะ อุ้ย ไป ไปกินข้าวกันค่ะ
อ๋อแล้วคน
อร่อยไหมคะยายต่อย
ไป
อร่อยค่ะแซ
แซ่่บ
บค่ะ จะให้มันนุ่มก็หมักก่อนนิดนึง
อืม
ให้มันนุ่มกรอบนุ่ม แล้วก็ใส่
เดี๋ยวรอบหน้าค่ะทำทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ใส่ผงมันทอดกรอบนิดนึง
เอาผักเอาไปฝั่งนู้นอันนึง
เอาก็เอา
ก็ที่มันยืดเอาแต่ยุดบดกิน
แต่ลูกไข่เนี่ยคือข้าวเออ
กินข้าว
กินข้าวกะลาเป็ดเด้อ
อร่อยอร่อยเนอะค่ะ
อร่อยมาก
แซ่บมากแซ่บมาก
อืม
จะยืนกินจะได้กินเยอะกว่าเพื่อน
ดีอ่ะ
คนไหนไม่ได้มาก็มาหรือ
ผักเยอะมาก มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
กินข้าวน้ำเดียว
มันหลายเลยเขาไว้
น้ำบ้านของประดิษฐ์ คนถูกก็ มาลาเป็ดจ้ะ โอ้ยกระยางมาแต่ก่อนนะลูกเอ้ย
คุณพี่บานเย็นเมืองพี่
อ้าว จอร์ดพี่จอร์ดกินหมานอินดี้กินหมานค่ะ มา
คนรอประจำ
โอ้เจ้าคือมีอันนั้น
พ่อแม่
เมื่อระบอกไม่จองไม่คุยก่อน
อันเล็กอันนั้นห้าละบินห้าละบนไปเจอเรา
มาหลายมาก
คลิปมาหลายไปเลย
ตาเจอเราตา
กิน ล้างปากก่อน ว้าวโอเค มากินข้าว
คนละบ้า
กิน ล้างปิ๊ก <laughs>
ตานั่นแหละนะ
วันนี้นะคะ แม่แม่กินข้าวกันเต็มเลย อืมกินค่ะกินกล้วยก่อน
ถ้าสวยมีจะบอกอีนั่งหอม
ไม่ค่ะ หอมดอก ต้นไม้ที่บอกอันนี้ที่แม่ลิกเอาให้อ่ะออกดอกด้วย อุ้ยดีจัง
แต่ก่อนมันตายแล้ว
ก่อนเกือบตายแล้ว
เอ
พ่อรดน้ำเลย
อ ขา
พ่อรดน้ำอะไรขึ้นมา
โอ้ขอบคุณค่ะพ่อ
พ่อรดน้ำตลอด
นี่พ่อรดน้ำตลอดเลย เดี๋ยววันนี้ทรายก็กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วค่ะ จะสายแล้วจะแปดแปดโมงจะครึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้ทรายขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทรายด้วยค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ